สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส หลังจากที่ทางค่ายปีกนก Honda เองนั้นนะครับ ได้สร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัว All New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยเป็นที่แรกในโลกกันไปแล้ว หลายๆ ฝ่ายก็ต่างเชื่อว่าเครื่องยนต์ลูกใหม่อย่าง อี เอส พี Plus ขนาด สามร้อยสามสิบ ซีซี นั้น ได้ถูกปูทางไว้สำหรับโมเดลรุ่นใหม่อย่าง New เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ ในอนาคตด้วย ด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับในการทำงานของเครื่องยนต์ หลังจากที่ทางสื่อมวลชนได้มีโอกาสทดสอบกัน และความนุ่มนวลในการส่งกำลังจากการทำงานของเพลา balancer ทำให้ character ของเครื่องยนต์ลูกนี้นั้นนะครับ มันจะเหมาะสมเอามากๆกับรถในแนว Street Adventure Class นี้อย่าง New เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ ที่จะถูกเซตมาให้มันสามารถลุยได้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงระบบอย่าง เอช เอส ที ซี นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี ทำให้การลุยในเส้นทางฝุ่นทางทรายนั้น จะช่วยได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ แม้ว่าในปีนี้เราจะยังไม่เห็นการเปิดตัวของ New เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ แต่ทั้งจากข้อมูลนะครับในการสัมภาษณ์ของประธาน เอ เอช เอ็ม Honda ว่าพวกเขาให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับ ในการพัฒนารถแนวนี้ และการลงทุนวิจัยและพัฒนาเครื่องยนต์ของทีมวิศวกร ที่ทางเราเชื่อเหลือเกินว่าเครื่อง อี เอส พี Plus นั้นจะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อ Forza สามร้อยห้าสิบ เพียงแค่รุ่นเดียวแน่ๆ ทำให้ทุกอย่างนะครับค่อนข้างเป็นไปได้อย่างมากที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกัน ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงปลายปีครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ดีไซน์ภายนอกของตัวรถนั้นคาดว่าจะออกแบบมาในแนวเดียวกันกับ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นน้อง แต่จะมี เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง มีชิวหน้าปรับไฟฟ้า และมีการติดตั้ง sub tank ที่ด้านหลังของโชว่ามาให้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ราคาของมันแพงกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ ไปประมาณหนึ่ง คาดว่าประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบนะครับ โดย New เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ นั้นจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลักก่อนที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศครับ หากว่าจะมีการวางจำหน่ายรถรุ่นนี้กันจริงๆครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส